ไม่มีปัญญาตั้งชื่อช่องเองหรอถึงไปเลียนแบบคนอื่นเขา
ทุกคนคะ วันนี้จะมาบอกว่า มินจูนเลิกทำช่อง พี เจ Special แล้วนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะจากปกคลิปและชื่อคลิปแล้วก็เขาเรียกว่าไงนะตัวอย่างข้างหน้านะคะ ก็ช่อง พี เจ Special ของเราสองคนนะคะก็ได้ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เปิดช่องใหม่แล้วนะคะชื่อว่าช่อง
มินจูน Style ค่ะ มันเกิดขึ้นจากหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะมาคุยกันแบบตรงๆทุกคนรู้ หลายๆคนรู้ว่ามินจูนก็เป็นคนพูดตรงๆนะคะ อ่ะ จะให้พี่จูนอธิบายดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อาจจะใช้คำที่ soft กว่ามินนิดนึง เพราะว่ามินเป็นคนพูดจาไม่ค่อยคิดค่ะ
<laughs> เราคิดแล้วใช่ไหมอันนี้เราคิดใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ให้จูนเป็นคนพูดดีกว่านะ
ก็มันมีเรื่องอยู่ว่าคือเราได้ตั้งชื่อช่องใช่ไหมคะว่าช่อง พี เจ Special ต้องบอกก่อนนะคะว่าชื่อนี้นะคะกว่าจะได้มาก็ยากมากๆนะคะทุกคนเพราะว่าพี่มินคือคือพี่อ่ะเป็นคนให้พี่มินอ่ะตั้งชื่อช่องแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเลือกเองนะคะก็พี่มินก็ตั้งมาตั้งมาความจริงอ่ะมีชื่อแบบหลายอย่างมากเลยแล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ยมันเหมือนคนนี้นะเอ้ยเหมือนเขาเคยเห็นมาแล้วนะชื่อนี้อะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่ชื่อเดียวนะแบบหลายชื่อมากๆเพราะพี่มินเป็นคนไม่ไม่ดู YouTube เลยใช่ไหม
หลายๆคนจะรู้นะคะ บ้านมินมินบอกเลยว่าบ้านมินไม่มีทีวี ไม่มีอะไร ไม่เคยดูพวกดารา YouTube อะไรแบบนี้นะคะ ใน list โทรศัพท์มินนะคะ บอกได้เลยว่ามีแต่การ์ตูนค่ะ มินบอกตรงนี้เลย พ่อแม่มินรู้ทุกคนรู้นะคะ อันนี้เรื่องเรื่องจริงนะ
ก็ชื่อ พี เจ Special ใช่ไหมคะคือตัว P อ่ะย่อมาจากชื่อจริงของพี่มินส่วนตัว J อ่ะย่อมาจากชื่อของจูนเองนะคะก็เลยได้เป็นชื่อ พี เจ Special มาแล้วทีเนี้ยมันมีเหมือนโดนกระหน่ำนะทุกคนก็คือแบบว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยแบบเฮ้ยแบบมีคนมาเม้นแบบมันคล้ายกับช่องนี้นะพี่มันเหมือนช่องนี้นะชื่อนี้อะไรประมาณนี้นะคะตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยก็
ไม่เชิงไม่คิดค่ะ เราคิดแล้วว่าแล้วเราก็ลองไปปรึกษาแบบว่าเหมือนจะเรียกว่าแฟนคลับได้ไหม หรือว่าแบบพี่ๆที่รู้จักอะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำกันเยอะแยะ อันนี้ก็เลยเราก็วางใจมาแป๊บหนึ่งแหละ แต่มันยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะ จริงๆ
เรื่องนี้ก็คือปรึกษากับแม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแบบหลายคนมากๆนะคะที่เข้ามาให้คำปรึกษาก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็คือมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งคือเพิ่งเจอมามาหมาดๆเลยก็คือเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะคะมีคนส่งเมสเสจมาหาจูนนะคะสามคนไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็คือมันจะขึ้นเป็นคำคำขอ เหมือนขึ้นคำขอให้เราอนุมัติแบบที่จะให้เขามาคุยกับเราได้อะไรประมาณนี้ใน Facebook ทุกคนก็คงเข้าใจนะคะ ก็จูนอะคือเปิดเข้าไปดูเมื่อคืนเห็นเห็นมาสามมีอยู่สามคน จูนกดเข้าไปอันนึงขึ้นมาเลยปุ๊บไม่มีปัญญาตั้งชื่อช่องเองหรอถึงไปเลียนแบบคนอื่นเขาอือหือคือยังไม่ได้บอกพี่มินนะ อันนี้คือจูนยังไม่ได้บอกพี่มินนะ คือนอนต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ไปก่อน แล้วทีนี้เหมือนจูแล้วก็มีอีกอันนึงจูนก็กดเข้าไปปุ๊บบอกว่าเหมือนเหมือนเขาอะแคปแคปหน้า YouTube ของเรามา แล้วก็มาบอกว่าเออมันคล้ายกับคนนี้คนนี้เลยนะทำไมต้องเลียนแบบทำไมต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมาด่าจูนกับพี่มินว่าไม่มีปัญญาคิดหรอ
ไม่มีปัญญาคิดเหรอ
อะไรประมาณนี้ทุกคนคือแบบพอตื่นเช้ามาเนาะก็เลยรีบแบบเออมาคุยกับพี่มินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเห็นในคอมเมนต์ด้วยในคอมเมนต์คือล่าสุดก็คือเมื่อเช้านี้มีคนมาคอมเมนต์แบบว่าเราสองคนเลียนแบบช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นอะไรประมาณนี้คือเยอะมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จาก พี เจ Special มาเป็นมินจูน Style นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ พี เจ Special ก็ปิดทำการแบบเรียบร้อยเลยนะทุกคนคือจะไม่เอามาเป็นประเด็นอีกนะคะ ต้องพูดกันตรงนี้เลยนะคะ มีอะไรเสริมไหมพี่มิน
ค่ะก็แบบว่าที่แรกอะมินก็ไม่ได้คิดอะไรนะคือทุกคนคะประเทศไทยหรือจะบอกว่าทั้งโลกนี้มีคนชื่อชื่อแบบชื่อซ้ำกันไหมมันก็มีแต่คือแบบว่าชื่อพลอยชื่อเพียวชื่ออะไรแบบนี้มีซ้ำกันเยอะแยะค่ะแบบว่าพ่อแม่เขาเป็นคนตั้งให้อ่ะคือจริงๆมินค่ะแม่ตั้งให้จูนค่ะแม่ตั้งให้อะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้อยากไปซ้ำใครนะคะเราก็มีอะไรอะเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบเนี้ยไม่ได้คิดจะไปเลียนแบบหรือจะไปทำตามใครเขานะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปรู้จักเขาไม่ได้ไปใช้ชีวิตแบบเขาไม่ได้อยู่ข้างบ้านนะคะเอ้ยเขาจะนอนตอนไหนกินตอนไหนไม่ได้ไปทำตามเขานะเอาจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เรามาทำช่อง YouTube นี้ แล้วก็ที่เราคบกัน คือเราเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเหมือนกัน คือคู่ผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันในประเทศไทยหรือต่างประเทศอ่ะ มันก็มีเป็นร้อยๆพันๆคู่อ่ะทุกคน
แต่กลายเป็นว่าพวกเราโดนโจมตีปัง
ใช่ แบบว่าคือจะพูดยังไงอะคือเรารักกัน คือเราเลือกกันเอง YouTube เราจะทำถามว่าเราถามทุกคนไหม คือเราถาม อย่างยังไงอะเราก็ต้องมาเลือกกันเองว่าเราจะทำไหม ชื่อช่องเราก็เลือกกันเอง แล้วคอนเทนต์หลายๆอย่างที่เราทำ คือเราก็คิดกันเองนะคะ
บางทีแบบว่านอนหลับเอ้ยเราทำแบบนี้ดีไหมตื่นมาเธอไปนู่นไปนี่ไปนั่นกันแล้วก็เอ้าไหนๆก็ออกมาแล้วถ่ายคลิปเลยไม่ได้ว่าจะไปทำเลียนแบบใครอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ อยากให้เข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย คือจูนจะไม่พูดอะไรเยอะละกันนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายเลยนะคะ ก็อยากจะพูดถึงแบบ จะพูดยังไงอะเรื่องแบบเวลาทำคลิปลงไปหรือว่าเรื่องของมินจูนนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแล้วก็คนที่แบบว่าติดตามเราสองคนอยู่นะคะก็
สำหรับคนที่ไม่ชอบต้องขอโทษด้วยนะคะที่เราที่ทำให้คุณอะมองว่าเราไปเลียนแบบเขาหรืออะไรแบบนี้เราต้องขอโทษจริงๆนะคะเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่าครั้งนี้อะถ้าทุกคนไม่ชอบมินจูนทำให้แล้วค่ะมินจูนเปลี่ยนชื่อช่องให้ค่ะให้แล้วอะไม่ไม่ไม่ไปทำตามเขาก็ได้นะคะ
ใช่ คือเราไม่ได้ทำตามตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็ ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนเขาก็ได้นะก็เลยเปลี่ยนช่องตัดสินใจเปลี่ยนช่องให้แล้วแบบมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะเอาจริงๆอ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนช่องให้แล้วแล้วก็ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณไม่ชอบนะคะแต่สำหรับคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามนะคะอันนี้มินก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่ายังอยู่กับมินจูนตรงนี้คอยให้กำลังใจอะไรแบบนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคนที่คอยให้กำลังใจเราก็เยอะมากๆนะคะแบบก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแบบทักมาถามเลยทักมาแบบเอ้ยทำไมพี่เปลี่ยนชื่อช่องอ่ะทำไมมันเป็นเพราะเรื่องนี้เรื่องนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือแบบต้องแบบรู้สึกดีมากๆนะคะแบบว่าคือเหมือนว่าเรากำลังเศร้าอยู่แล้วแบบพอพูดพอพวกแบบพวกคุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบว่าเออเนาะก็อย่างน้อยก็ยังมีคนชอบเราสองคนนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณแบบขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะแบบขอบคุณมากๆเลยนะคะก็จะทำแบบว่าคลิป
ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ใช่ใช่จะทำคลิปให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็ต้องอย่างที่บอกนะคะว่าเราสองคนนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้รวยไม่ได้อะไรเลยอายุก็ยังแค่นี้อยู่ด้วยนะคะทุกคนก็นั่นแหละคือไม่ได้คิดจะเลียนแบบใครคืออยากมาบอกว่าเราไม่ได้คิดที่จะเลียนแบบใครจริงๆนะคะทุกคนก็จะพูดยังไงคือทั้งตัวแบบคนในครอบครัวเองตัวเราสองคนเองก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะที่แบบโดนแบบนี้นะคะทุกคน คือจะพูดยังไงทุกคนอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องเครียดนะเฮ้ยเราสองคนไม่ต้องเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบมีคนชอบเราแบบร้อยคนแต่แบบว่า จะพูดยังไงอะห้าหกคนที่ไม่ชอบเราอย่างเงี้ยอย่างอย่างน้อยเราก็ยังยังมีแบบว่าส่วนมากที่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเครียดแต่เราเครียด
คือว่าจะบอกว่ามินจูนเพิ่งเดินทางมาบนสายนี้นะคะก็ยังแบบว่าทำใจที่จะปล่อยผ่านทุกเรื่องไม่ได้เพราะว่ามินกับจูนนะคะเป็นคนสนใจทุกคอมเมนต์แบบว่าอยากสนใจอะแบบว่าทุกคนเข้ามาแบบให้ความชื่นชอบหรืออะไรแบบนี้ก็อยากจะตอบอยากจะเล่นด้วยทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
ตอบทุกคอมเมนต์จริงๆนะอันนี้จูนกล้าพูดเลยนะว่าจูนไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าคลิปมันเก่าแล้วแล้วพวกคุณจะมาเม้นคลิปเก่าแล้วเราจะไม่สนใจไม่ใช่นะคะคือก็กดเข้าไปตอบ อันนี้ต้องพูดเลยว่าเป็นความจริงแบบจากใจเลยนะคะแล้วก็จะพูดยังไงอะก็คือแบบ เอาเอาอย่างนี้ละกันก็คือยังไงเหมือนเราเริ่มต้นใหม่เหมือนเราเริ่มต้นใหม่เลยละกันนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะที่แบบว่ายังคอยให้กำลังใจยังคอย support เราสองคนอยู่นะคะก็ เหมือนว่าเราเดินทางเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน <laughs>
ก็เอาเป็นว่า พี เจ Special
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะคะ
มีแต่มินจูน Style นะคะทุกคน
หวังว่าคงจะไม่ซ้ำใครอีกนะคะ จูนบอกว่าจูนแม่ตั้งให้ค่ะ มินแม่ตั้งให้นะคะ แล้วสไตล์ก็คืออะไรก็พวกเราไม่มีอะไรเลยนะคะ ทำไปทั่วเลยนะคะ
ใช่ เผื่อใครแบบว่า เอ้ย ทำไมถึงต้องเป็นมินจูน Style ก็เอาชื่อเราสองคนเลย และสไตล์ก็คือแบบว่าตามสไตล์เราเลย อยากทำคลิปอะไรก็ทำ อยากลงอะไรก็ลงนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ใน ใน ในนี้ก็ได้นะ ใต้เม้นต์ ใต้เม้นต์คลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็ อย่างน้อยนะคะ ก็ยังมีคนที่แบบว่ายังคอยทักมาอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้ตอบนะคะ ใน Facebook ใน ไอ จี นะคะ ทุกคน แต่ยังไงเราก็พยายามไล่ตอบนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์จูนก็เจ๊งนะคะ โทรศัพท์พี่มิ้นก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเขาก็ติดการ์ตูนด้วย อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ถามว่าตอบไหม ตอบอยากตอบทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่ามาบอกแล้วกันนะคะ มาบอกทุกคนนะคะ เหตุผลที่เราเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปดราม่ากันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็คือปล่อยผ่านแล้ว
เพราะว่าพวกเราดราม่ากันมาแล้วทุกคนไม่ต้องไปดราม่าต่อนะคะ
ใช่
ที่แรกมินกับจูนะมินเป็นคนแบบคิดมากนะคะ บอกตรงๆว่าเป็นคนคิดมากมากๆ แล้วก็แบบ หรือว่าเราจะเลิกทำดีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราแบบจูนบอกมันกำลังเหมือน อยากทำให้สุดอะค่ะ ตอนนี้คือมันยังไม่สุดอะไรแบบนี้แบบมินร้องอีกนิดนึงไหมแบบให้กำลังใจคือแบบร้องไห้กันเลยนะจริงๆ แบบยังทำใจกันไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยิ้มแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าให้กำลังใจอันนี้จริงๆนะ
ก็ถ้าใครดูคลิปนี้จบนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังเราสองคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ
さよなら。